เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย อยู่ อยู่ ไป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 โอ้ไปโค้งกันนู่นนะ โค้งแล้วโค้งแล้วโค้งแล้ว เร็วเร็วเร็ว อุ้ย ใส่มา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  โอ้โห บัลเริ่มเทิมเฮ้ยคันหนึ่งเอาแล้ว เอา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  เฮ้ยกิน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอตัวนี้ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ เนี่ยยังไม่ได้เก็บเลย มาอีกแล้ว ดึงขึ้นทางขวาได้ไหม
สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะ ช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วนะคะ มาตกปลาค่ะ แต่วันนี้ปันไม่ได้มาตกปลาคันไม้ไผ่นะคะ ทุกคน วันนี้ปันมาตกปลาอันนี้ ปลาช่อนใช้หน้าดินนะคะ แล้วก็อุ้ยยักษ์อะไรเนี่ย แล้วก็เหยื่อเนี่ยปันใช้ตัวทากหรือเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือ
แมงลิ้นหมา
แมงลิ้นหมาค่ะ ตอนนี้ก็ปันก็เฟี้ยนไปแล้วนะคะ3คันแล้วค่ะ3คันแต่ไม่3คัน <laughs> เอาไปปันก็จะเฟี้ยงแล้วนะคะ ปันเห็นปลาฮุบอยู่นะ แต่ปันก็ไม่แน่ใจว่ามันคือปลาอะไร แล้วปันก็เฟี้ยงไว้ แล้วปันก็จะเดินไปตกปลาเหยียบปลาช่อนนะคะ มันก็จะเฟี้ยงไว้ตรงนี้ก่อน เอ้ยพอดีไหมพอไหม
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นเลย
เขาข้างเกินไปปะ
ไม่นั่นแหละกำลังดี เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันก็กิน
หรือว่าปันตีปลาช่อนแล้ว มันไม่กินปันก็เลยต้องใช้ แบบนี้นะคะ ลองใช้วิธีนี้ดูก่อนว่ามันจะกินหรือเปล่า เพราะว่าปันตีเหยื่อปลอมมันไม่กินไง
แต่ก็ยังตีอยู่
<laughs> แต่ก็ตี ปลาบนนาด้านจังเลย
โอเคตรงนี้ตีเสร็จแล้วเดี๋ยวก็รอดูก่อนนะครับว่า มันจะเข้าหรือเปล่า
ใช่ปันก็จะเปิดลอกทิ้งไว้นะ
เดี๋ยวเราก็ไปลองไปเดินตีเหยื่อปลอมทิ้งไว้ก่อนแต่ถ้ามันกินเดี๋ยวลอกก็ดังครับ โอเคไป คันริมสุดเลย
หยุดยัง
หยุดไปแล้วอะแต่ไม่รู้ว่ามันยังอยู่อีกเปล่ายังอยู่ยังอยู่คันที่สองคันที่สอง ไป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 โอ้ไปโค้งกันนู่นนะ โค้งแล้วโค้งแล้วโค้งแล้ว เร็วเร็วเร็ว ปิดลอกปิดลอก
นี่นะ
เออเออ เออ
รูดเลย
ฮะ ยัง
อยู่
อยู่ อยู่ไหม อยู่ใช่ปะ
อยู่
โอ้โหตกใจหมด นี่เนี่ยสู้
โอ้ไปไหนอีกอะ
มันสู้มาแล้ว เอ็นอยู่ไหนอะอ๋อเห็นเอ็นละ โอ้ย
สวยสวย
สวิงอยู่ตั้งไกลอะ ดึงขึ้นบอกเลยได้ปะ สู้เหรอ
เออน่
โอ้ยฟองฟัดเลยอะ
สวยสวย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเอาสวิงก่อนนะครับ ตื่นเต้นกันจัด สวิงก็อยู่ไกลแล้วมาก็ไม่เอาสวิงมาเลย ใจเย็นใจเย็น
ใช่ไหมแม่
เฮ้ยให้มันเล่นกันให้มันเล่นกัน อุ้ย ใส่มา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  โอ้โห
โอ้โห
บอลเริ่มเทิม
นี่ค่ะตัวแรกนะคะปลาช่อน
อุ้ยนี่ไซโลได้ป่าวะ
เฮ้ย
ใหญ่เนาะ
เออ คือปันเฟี้ยงไม่นานนะคะปันเฟี้ยงยังไม่ถึง10 นาทีเลยแล้วปันก็เดินไปตกปลาหน้าดินเอ้ยปันไปตกปลาช่อนโดยการใช้เหยื่อปลอม แล้วเนี่ยได้ยินเสียงกลิ้งลืมตัวมันคือเสียงอะไรในโทรศัพท์หรือเปล่า
เออ
โอ้ แล้วนึกได้โยนคันเบ็ดตรงนี้ไว้ นี่ฟินไม่นานนะคะมันกินแล้ว หูยไซส์ใหญ่มากมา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 
สู้นานอยู่นะ
ตัวท่าของเรานี่ใช้ได้เลยนะคะ โห ใหญ่มาก
เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเฟี้ยงใหม่ ใหญ่จริง เฮ้ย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  เร็ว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 
เดี๋ยวไว้
ปิดล็อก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 งับ
อุ้ยหลุด
ไม่หยุด อยู่ ปิดล็อกปิดล็อกดีๆนะ โอ้ยมันดึงไปเลย ไงไง มาถึงยังมาถึงแล้วบอกนะ
ยังยังยัง
ไล่มาทางนี้
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
โอเคโอเค ใส่คอมกันปะ
นี่
ค่อยดันมานะ กล้องพร้อมสวิงแล้วนะครับ อยู่ไหนอ๋อ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ อุ้ย
โอ้ มาอีกแล้วตัวที่สองแต่ว่ามันพาไปติดกับอันนี้
พาไปคล้อมกัน
เดี๋ยวปานต้องแก้ปลาก่อนงั้นอะปานจะได้จับอันนี้นะ จะได้แก้ได้
เฮ้ยคันหนึ่งเอาแล้ว เอา เฮ้ยกิน เฮ้ยเดี๋ยว ไอตัวนี้ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ เนี่ยยังไม่ได้เก็บเลยมาอีกแล้ว ดึงขึ้นทางขวาได้ไหม ดึงขึ้นทางขวาได้ไหม
ได้
โอ้ย โอ้อุ้ย โหอาปากหมดเลย หรือไม่ก็เอาเข้าข้างใต้นี้ข้างใต้นี้
มันวุ่นวายจังอะ
ฮะ นี่เข้ามาอย่างนี้ เนี่ยเขาลึกไม่เป็นไรโอเค
อันนี้กินลึก
คือเมื่อกี้บอกว่าจะขอปิดกล้องปลดป่าก่อนแล้วอีกคันหนึ่งมันดึงปลื้ดไปเลยครับ
ใช่ มันทำอันนี้พังหมดแล้ว
เดี๋ยวลอกตกน้ำใจเย็นๆ ค่อยๆปลดค่อยๆปลด โอเคเดี๋ยวขอปลดก่อนจริงๆนะครับโอเค มาอีกแล้วครับ
เพิ่งจะเฟี้ยงไง
เอ้ยไอ้คันนี้เพิ่งจะเฟี้ยงใหม่เองนะครับ
ใช่ไง
มันดึงไปเลยอะใจขาโดนไอ้นั่นอีกอะ โอ้ ทำอะไรยังไม่ทันเสร็จเลยมาอีกแล้ว เอ้ยช่อนน้อย
เอามา เพิ่งจะเฟี้ยงเองมันกินละ
แต่คันนี้ล็อกดึงไม่ดังนะครับ
ดึงไม่ดัง ดึงไม่ดังแล้วไอ้นี่ปันเอาคันไม้ไผ่ของปันเนี่ยไป
ไปย่อน
ใช่เพราะว่าเห็นมันขึ้นดีเหลือเกิน
เดี๋ยวมันจะลากไปไหมถ้าไม่วางไว้มันจะลากไปไหม
ไม่ปันเห็นทัน
อ๋อโอเคทันนะ
พี่ว่ายน้ำเป็นไม่ใช่เหรอ
อีกแล้วเหรอ
ยังให้มันกินก่อนเถอะ
โอเคได้แล้วครับ
โอ้ยเฟี้ยงแป๊บเดียวเองมันมากินแล้วแต่ว่าอันนี้ไซส์เล็กนะคะ
ใช่
โหคันโค้ง
โอเคปลดปลาก่อน
เมื่อกี้เรายังไม่ได้บอกเลยว่า ตากล้องเขาเอฟปันบอกว่าทำไมไม่เอาทีละอย่างทีละอย่างจะไปตกปลาไอ้นั่นทำไมเนี่ยเมื่อปลาช่อนตรงนี้เข้า นี่ให้ไป3ตัวแล้ว เอาเสียงของปัน
อ๋อตกใจหมด
นี่
<laughs> นี่
3ตัว
สายใหญ่นะน่ะ
มาซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆนี่แหละใหญ่กว่าแขนปันอีกนะ
<laughs> อ่ะ เอาไงสุดยอดเลย
สุดยอด
เดี๋ยวต้องลองใช้วิธีนี้ครับไม่เล่นอย่างอื่นละเฝ้าแต่หน้าดิน
ใช่
ตัวทากเลยแล้วกัน เอาดิอยากลองวัดใจก็ลองเลย
ก็ดีแล้ว ลองไหม
ลอง ปิด โดนเห็นไหมมันแอบมาอมจริงๆด้วย
โดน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  โอ้ย
ทำไม
อ้าว
<laughs> โดนอะไร โอ้โหสู้ดีจัด โดนอะไร
ไม่ได้ แต่ว่าเหยื่อหาย
โอ้ยโดนขยะดิ
ฮะ กำลังจะพูดเลยว่าตัวนี้หนักจริง
โอ้มันกินไปหมดแล้วหรือเปล่า
มันกินไปหมดแล้วเนี่ยจนเหยื่อมันหมดแล้วเนี่ย ไม่เหลืออะไรแล้ว
พอดีเราช่วยเก็บขยะในน้ำด้วยนะครับ
บอกว่าเวลาเอามาถุงเนี่ยให้เก็บกลับไปด้วยไม่อย่างนั้นปันได้ปลาช่อนใหญ่แล้วเนี่ย มันแอบกินจริงๆด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย
ไหน
คุณหาย
ฮะ
คุณหายขันไปคุณหาย คุณหายลากเข้าลากเข้าแล้ว เฮ้ยเร็วไปดิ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 
โอ้ยไม่ทัน
เฮ้ย โอ้ฟองฟอดเลย
โอ้ฟองขึ้นเลย อีกแล้ว
อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว คันเนี้ย2 รอบแล้ว มันดึงไป2 รอบ
ไม่ได้ตัวสักรอบ
ไม่ได้ตัวเลย อย่างก็
เฮ้ยปันปันปัน
อะไร
ดึงแล้วดึงเอ้ยคันนั้นดึงแล้ว
ทางไหน
นี่คันสุดท้าย นั่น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 เออ
อุ้ยสู้ว่ะเธอ
ปิดล็อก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  เออ สวิงอยู่ไหนวะ โหสวิงอยู่ไกลอีกแล้ว แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยดูฟองขึ้นเลย ฟองขึ้นนะ
ปันชอบเก็บสวิงไกลมากโอ้ยดีสู้สู้
เอาโว้ย
อ่ะดึงมานี่ดึงมานี่ โอ้ยปากมันอ้าขนาดนั้น
ไปไหนไปไหน ยาย
ดึงมาดึงมา เดี๋ยวพาเขาต่อ
เฮ้ยมันไม่มาว่ะ
เดี๋ยวมันติดมันติดพาไปติดเหรอ มาแล้วมายังมายังมายัง หลุดยัง
ไม่หลุด ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มามา อุ้ยอุ้ย
เยอะ
โอ้
อุ้ย
ใหญ่มาก เฮ้ยอะไร อะไร ปวดแขน
สะดิสะเด้งโอ๊ยจะ ไม่ปวดแขนวันนี้สดชื่นอากาศดีมาก
โอ้มันจืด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 เลยอ่ะโอ้ใหญ่มาก
ตัวนี้นะคะตัวใหญ่กว่าตัวแรกที่ปั่นได้อีกนะดู
เดี๋ยวเอามือตะกล้องลงไปนะ เดี๋ยวนะ
ให้ดูชัดๆไปเลยค่ะ
เนี่ยมือมามือเข้ากับหัวมันเลยอ่ะ ใหญ่มาก
แล้วก็เรานั่งคุยกันว่าเอ้ยปลานั่งจะพักเที่ยงนะเพราะว่าตอนนี้คือบ่ายโมงแล้วนะคะมันน่าจะพักเที่ยงอะไรอย่างนี้
มันเงียบหายไปประมาณสักชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่าเราก็ทิ้งคันไม้ไผ่ไว้ตรงนั้นมันก็มากินนะทั้งที่พวกเราเดินกันเสียงดังมากเลยค่ะสงสัยถ้า FC เห็นทุกคนก็จะบอกว่า แล้วจะลงไปในน้ำทำไมตกปลาเนี่ย <laughs> ก็ไม่เข้าใจ
ถ้าไม่ลงมันไม่มีที่ที่ตกไง
นี่ตรงนี้ปัดลงไม่ได้ค่ะ ไอ้นี่แข็งโป๊กเลย
ฮะ
เดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวปลดปลาก่อน
แล้ว ตัวท่าของเราเหลือกี่ตัวคะ
เดี๋ยวอีก 4-5 ตัวครับ เหยื่อก็จะหมดแล้วเอามาแค่สำรองไว้นะครับเปลี่ยนเป็นเพื่อไว้เฉยๆก็ไม่คิดว่ามันจะ
เอามา20ตัว
เข้า
ไม่คิดว่าปลาจะเข้า
ไม่คิดว่ามันจะเข้าแบบนี้ โหใหญ่จริงว่ะ โหจะหลุดแล้ว
ไม่หลุด
มันเหลือหน่อยเดียวเนี่ยเบ็ดหลุดแล้วปะ
ไม่หลุด
ตกใจหมดเลย โอเคปลดก่อนปลดก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย อยู่ อยู่
ของขึ้นเลยนะของขึ้นเลย
สู้จัดสู้ไหม
เอาไปทางไหน
ถ้าจ้องงั้นแหละเดี๋ยวมุดไปให้
มาทางนี้มาทางนี้ดีแล้วดีแล้ว
ดึงมาดึงมาดันมันมา อยู่ไหนอยู่ไหนทางนี้ทางนี้เลี้ยวมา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 ทางนี้
อู้ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย
โหนี่ก็ใหญ่
นี่ก็ใหญ่อีกแล้ว
ใช่
มันกินโค้งเลยอะแล้วปันก็เห็นพอดี มันก็เลยรีบมาวัด
วัดยังไงวัดยังไง
โอ้ วัด ไม่ถึงวัดปลานะ
โอเคโอเค
เฮ้ยวันนี้ปลาเข้าดีมากเลยอะ
เฮ้ย เป็นนี่มันได้ไงเนี่ย
เอาทิ้งสวิงไว้ในน้ำแน่เลย
เออ
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย
สงสัยอันนี้เข้ามาลงเข้ามา ปล่อยไป
เข้ามาได้ยังไง
นี่โอ้ย
เมื่อกี้พอมันดึงนะ
กินดีไหมแน่นอยู่แน่นอยู่
กินดี เมื่อกี้พอมันกินใช่ไหมแล้วตัวข้างหน้าเนี่ยแล้ว ตัวข้างหน้ามันนะมันตื่น มันก็วิ่งลงไปเลยอะอยู่ตรงนี้เอง แล้วมันอะอยู่นู่นไง
โอ้ย อ่ะจับใส่
ปากขึ้น เฮ้ยเนี่ยจริงๆเอ้ยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยอย่าเหนื่อยเราไม่เหนื่อย โอ้ย6 ตัว
วันนี้มีไซส์หลังนี่มีแต่ไซส์โตๆเนาะ ไปมันก็ จะทิ้งมันไว้ก่อน ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะก่อนหน้านี้คือตกหยุดตกหยุดปันก็ยังไม่ได้เก็บของเลยเนี่ยฝนรอบนี้น่าจะมาจริงจังแล้ว
โดนไล่ที่แล้วนะครับ เขา
เวลาโอตกปลาทีไรนะคะฝนตกทุกวันเลยอ่ะ เหยื่อปันก็ยังไม่หมดเลยเหลืออยู่ตัวหนึ่ง
เหลือนั่นแหละเหลือทุกคันเลยแต่ว่าไม่มีเหยื่อสำรองแล้ว หมดแล้ว เหลือแต่ที่อยู่ในตัว
ตัวเบ็ด
เบ็ดใช่
ปันคิดว่าน่าจะตกจริงจังเนี่ยเขาจั่วเลย
แป๊บเดียวตกแป๊บเดียว
ไปค่ะ ตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เมื่อกี้ตกปลายังไม่ได้กลับบ้านเลยคิดแต่เรื่องปลาเมนูปลาแล้วก็จะเอาปลาไปขายนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ปันก็ได้ปลาช่อนใหญ่ๆนะคะ
อุ้ย
ปันก็
กี่ตัวนะ
6 ตัว
ใช่ปะ
แล้วถ้าเกิดว่าถ้าไม่นับรวมตัวที่หลุดด้วยเนี่ยไอ้ที่หลุดเพราะว่ามันกินปุ๊บเราดึงไม่ทันนะคะ
ใช่
ก็เลยได้มาแค่นี้นะคะ
อืม
มันหลุดไป4 ตัวที่ดึงแล้วมันไม่โดน เมื่อกี้อีกตัวหนึ่ง5 ตัว มันกินกิ๊กๆปันยังไม่ทันได้ดึงมันก็เลยหลุดไปเลยนะคะวันนี้ก็
คือยังกินไม่ดีเนาะ
ใช่แต่ว่าเหยื่อหมด วันนี้ก็ได้มาแค่นี้นะคะ FC ถามว่าปันเนี่ยได้ปลาเอาไปทำอะไร วันนี้ปันก็จะเอาไปขายนะคะ ก็ปันก็เลยถ้าได้ตังมาเราก็ได้ทำอย่างอื่นด้วยนะคะ นี่ ก็เอาไว้กินบ้างนะคะ เอาไว้กินบ้าง เอาไปขายบ้างนะคะ ทุกคน วันนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะคะ ฝากไปกดติดตามทั้งเพจแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะ ช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มาขายปลา
<laughs>
ใส่ผ้า ป้าเขาอุดหนุนประจำเลย
อืม